คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมคุยกับเด็กๆ เรื่องข้อตกลงก่อนที่จะเริ่มทำกิจกรรมนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรากลับมาพบกับกิจกรรม Montessori อีกครั้งหนึ่งค่ะ ครั้งนี้นะคะเป็นกิจกรรมภาษา Thai ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ต่อยอดมาจากครั้งที่แล้วค่ะจำได้ไหมเอ่ย ครั้งที่แล้วที่คุณครูใบหม่อนให้เด็กๆทำกิจกรรมการจับคู่คำกับสิ่งของต่างๆ ครั้งนี้นะคะเราจะมาเขียนคำเหล่านั้นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็คืออุปกรณ์นะคะในการทำงานชิ้นนี้ค่ะ บัตรคำและสิ่งของต่างๆนะคะ คุณครูใบหม่อนอยากให้เป็นสิ่งของและบัตรคำที่ทำในครั้งที่แล้ว เพราะว่าน้องเนี่ยจะคุ้นเคยกับคำแล้วนะคะ และอันนี้ค่ะถาดทรายค่ะ ถ้าไม่มีทรายสีใช้ทรายธรรมดาหรือว่าใช้ข้าวสารก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำงานกันเลยค่ะ ช้าง ช้าง ม้า ม้า งู งู เต่า เต่า เรามาดูบัตรคำคำนี้กันนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าคำนี้อ่านว่าอะไร ต่อเอา เต่า เต่าไม้เอก เต่าถูกต้องค่ะ เด็กๆชี้เต่าให้คุณครูใบหม่อนหน่อยได้ไหมคะ ตัวนี้ใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ ต่อเอา เต่า เต่าไม้เอก เต่า เดี๋ยวเรามาเขียนคำว่าเต่ากันนะคะ ต่อเอา เต่า เต่าไม้เอก เต่า ถูกต้องไหมคะ เดี๋ยวเรามาเขียนคำต่อไปกันนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันนะคะ คุณครูใบหม่อนอยากเขียนชื่อของเจ้าตัวนี้จังเลยค่ะ เจ้าตัวนี้คือตัวอะไรนะ งูถูกต้องค่ะ เอ๊ะคุณครูใบหม่อนว่าคุณหม่อนจำได้นะว่างูเขียนยังไง เดี๋ยวเราลองมาเขียนด้วยกันเลยไหมคะ งูก็ต้องมีงอ งู งออู งู อ่า งออู งูถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเรามาหาบัตรคำนะ บัตรคำนี้ใช่ไหมคะ อ่า ถูกต้องค่ะ งออูงู งออู งูค่ะ เดี๋ยวเรามาทำคำต่อไปกันนะคะ ต่อไปคุณครูใบหม่อนอยากเขียนคำว่าม้า คำว่าม้า ม้าอยู่ตรงไหนนะ เจ้าตัวนี้ใช่ไหมคะ ม้า อ่า ม้า เดี๋ยวเราลองมาเขียนคำว่าม้ากันดีไหม เอ๊ะ เดี๋ยวเราหาบัตรคำคำว่าม้ากันนะคะ ใช่คำนี้หรือเปล่าคะ มออา มา มา ไม่โท ม้า เดี๋ยวเรามาเขียนคำกันนะคะ มอ อา มา มา ไม้โท ม้า ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องเลย เดี๋ยวเรามาเขียนคำต่อไปกันนะคะ คำต่อไปเดี๋ยวเรามาเขียนคำว่าช้าง ช้างคือเจ้าตัวนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆเคยเห็นเจ้าช้างแล้วใช่ไหม ตัวเป็นๆ ตัวมันตัวใหญ่มากเลย เดี๋ยวเรามาเขียนชื่อของมันกันนะคะ คำว่าช้าง ชอ อางอ ช้าง ช้างไม้โท ช้าง ชอ อา งอ ช้าง ช้างไม้โท ช้าง ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องค่ะ สำหรับเด็กๆนะคะ ท่านผู้ปกครองอาจจะเห็นว่ามีวรรณยุกต์ มีสระบางตัวที่น้องยังไม่ได้เรียน ไม่เป็นไรค่ะ เราให้น้องได้เรียนรู้ลักษณะของมันไว้ก่อนนะคะ พอถึงอนุบาลสองน้องได้เรียนเรื่องนี้แล้ว น้องจะสามารถนำไปใช้ได้ดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บอุปกรณ์กันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับกิจกรรมนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าหากว่าเด็กๆบางคนนะคะที่ยังเขียนต่อหัวอยู่ หรือว่ายังเขียนกลับหน้ากลับหลังอยู่ ไม่เป็นไรค่ะ ให้เด็กทำกิจกรรมนี้บ่อยๆนะคะ แล้วน้องก็จะฝึกเขียนอย่างถูกวิธีได้เองค่ะ และท้ายคลิปเหมือนเดิมค่ะ คุณครูใบหม่อนมีรูปภาพอุปกรณ์ที่จะใช้ในสัปดาห์ถัดไปใส่ไว้ให้แล้วนะคะ อย่าลืมเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ แล้วเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
อุปกรณ์สำหรับสัปดาห์ถัดไปนะคะ ก็จะเป็นบัตรตัวเลขค่ะ เขียนแบบคุณครูใบหม่อนเลย เลขสิบเขียนใส่แผ่นใหญ่หน่อยนะคะ แล้วก็ถาดทรายสำหรับเขียนค่ะ